ไอ้ทิศญี่ปุ่นน่ะชอบชีวิตส่วนตัวชอบรักสงบแล้วก็มีมารยาทแต่ทำไมถึงยังเปิดหนังโป๊ให้คนดูและญี่ปุ่นบางคนน่ะยังเคยมาแอบเปิดกระโปรงสาวไทยอีกด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องมารยาทมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลมันไม่เกี่ยวกับคนทั้งประเทศต้องแยกแยะด้วย อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนังโป๊วะ เขาก็ทำมาตั้งนานแล้วมึงทำไมไม่ไปถามเขาวะ มึงไม่ถามไม่พอมึงไม่พูดไม่พอมึงชักด้วย ก็คือมึงชอบไงจบเรื่องนี้ ส่วนในเรื่องญี่ปุ่นบางคนมาเปิดกระโปรงสาวไทยนั้นน่ะ เขามาไม่มีมารยาทกับเรา คือมันเอาเรื่องเนี้ยทำให้เราไปไม่มีมารยาทกับเขาเนี่ยมันได้ไหม มันก็ได้แหละแต่มันจะมาออกมาในรูปลักษณะแบบนี้สมมติว่ากูไปที่ประเทศญี่ปุ่นใช่ไหม กูก็ไปเปิดกระโปรงสาวญี่ปุ่นบ้าง
แล้วปั๊บ
คนที่ญี่ปุ่นก็รุมด่ากูเต็มเลยเนี่ยด่าด่าด่าปุ๊บกูก็บอกโอ้ยด่าผมไม่ได้หรอกที่ญี่ปุ่นบางคนนะยังไปเปิดกระโปรงสาวไทยเลย อ่ะมึงคิดว่ามันน่ามองไหมอ่ะส่วนเรื่องมารยาทมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนั้นน่ะใช่ถ้ามึงไม่มีมารยาทในประเทศของตัวเองน่ะคนในประเทศเขาก็รุมด่ามึงแค่คนเดียวอันนั้นน่ะใช่แต่ถ้ามึงไปไม่มีมารยาทในประเทศของคนอื่นเขาเนี่ย คนเขาก็ด่ามึงด้วยเขาก็ด่าคนในประเทศด้วยถึงแม้เขาจะบอกว่า คนไทยบางคนก็ตามแต่มันมีคำว่าไทยติดไปด้วยไงเหมือนที่มึงบอกว่าคนญี่ปุ่นบางคนน่ะมันก็มีคำว่าญี่ปุ่นติดมาด้วยนั่นแหละและที่สำคัญนะ ญี่ปุ่น มันไม่ได้เหมือนเขมร หรือมึงอยากให้ญี่ปุ่นมองเราเหมือนเขมรน่ะ ตามนั้นนะ
ตามนั้นแน่